สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาดูสมเด็จ รุ่นเก่ากันบ้างนะครับ เป็นสมเด็จของหลวงพ่อเย็นวัดบ้านแลงนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อพิเศษนะครับเนื้อขาว หาค่อนข้างยากนะครับ ที่เห็นมายัง ไม่ถึง10องค์เลยนะครับ ส่วนใหญ่จะเจอเนื้อน้ำตาลนะครับ รุ่นนี้นะครับมีหลายพิมพ์ด้วยกันนะครับ มีสมเด็จ พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางนะครับพิมพ์นางกวักพิมพ์พระพุทธพิมพ์หลวงพ่อโตนะครับพิมพ์นางพญานะครับ มีประมาณสัก 7-8 พิมพ์ได้นะครับ เนื้อหาออกหลายโซนครับ มีโซนเขียวก็มีนะครับออกน้ำตาล ออกเทานะครับ แต่เนื้อหาของท่านวัดนี้ค่อนข้างมีเอกลักษณ์ครับ พระหลวงพ่อเย็นรุ่นนี้สร้างเมื่อปี 2496 นะครับ ตามประวัติว่าหลวงพ่อสดวัดปากน้ำได้นำผง ปากน้ำรุ่นแรกมาผสมด้วยนะครับแล้วก็มาเป็นประธานในพิธีปลุกเสก ในครั้งนั้นด้วยนะครับปี 2496 นะครับ โอเคครับรู้จักพระแล้วมาดู พิมพ์ทรงกันบ้างครับ พระรุ่นนี้เป็นพระ แม่พิมพ์หน้าเดียวนะครับ ใช้บล็อกเป็นเมื่อก่อนใช้เป็นบล็อกหินมิดโกนนะครับคือแกะบล็อกหน้าเดียวแล้วก็ ทำเป็นพิมพ์สมเด็จนะครับ หลังจากนั้นก็ผสมมวลสารว่านต่างๆผงพุทธคุณ ผงปัทมังผงมหาราชผงตีนิสิงเหนะครับ ผสมเข้าไปนะครับแล้วก็ทำการกดพิมพ์ ในแม่พิมพ์ แล้วก็ดึงออกมานะครับ แล้วก็ทำการปาด นะฮะ ทำการปาดแบบโบราณสังเกตพระนะฮะ พระหลวงพ่อเย็นจะไม่เท่ากันนะครับเห็นไหมครับ พระจะไม่เป็นฉากเท่ากันทั้งองค์เหมือนพระสมัยปัจจุบันซึ่งเขากดมาจากเครื่องนะครับพระกดโบราณจะเป็นอย่างนี้นะฮะ จะไม่เป็นเหลี่ยมฮะ แต่ช่างเขาก็พยายาม ใช้การตะไบไอ้ฝนกระดาษทรายฝนให้มันเท่ากันอยู่เหมือนกันนะครับมันจะมีรอยฝน ข้างอะไรพวกนี้นะครับ พระรุ่นนี้หลังจากทำเสร็จแล้วนะครับเขามาทำการ ทาแลกเกอร์นะครับเห็นไหมฮะจะมีคราบแลกเกอร์แห้งๆเก่าๆตรงนี้ ยังมีเหลือให้เห็นนะครับเห็นไหมฮะคราบแลกเกอร์เห็นไหมครับ คราบแลกเกอร์ ตัวนี้ทาชาติเหลืองนะฮะ ทาชาติเหลืองครับ เห็นมวลสารไหมครับ พระรุ่นนี้วิธีดูไม่ยากครับ พระกดจากแม่พิมพ์เห็นไหมครับพิมพ์ การพระที่กดจากแม่พิมพ์จะมีความคมเห็นไหมครับ ผิวจะค่อนข้างตึงนะฮะเพราะเกิดจากแรงอัดจากการกดนะครับ ใบหูต้องชัดนะครับ บางองค์ไม่ชัดก็ได้นะครับบางทีติดในพิมพ์บ้างอะไรบ้างแต่ถ้าติดได้ถือว่าดีครับ ของเก๊จะไม่ค่อยติดนะครับติดบางมากครับ เห็นเกศนะซุ้มนะครับ เห็นซุ้มไหมคมเห็นไหมครับ เห็นนะฮะเห็นนะครับ เห็นนะครับซุ้ม พระหลวงพ่อเย็น เนื้อขาวหรือเนื้อน้ำตาลก็พิมพ์เดียวกันนะครับ เอกลักษณ์ของพระหลวงพ่อเย็นเลยนะครับก็คือเรื่องของโพรงอากาศ เนื้อหาพระค่อนข้างแกร่งนะครับ โพรงอากาศพวกนี้ฮะ เกิดจากพวกว่าน ที่สลายตัวได้นะครับหลุดออกไปนะครับ พอนานๆไปพระเก่าครับ 50-60 ปีแล้วนะครับ ว่านพวกนี้มันหลุดเป็นโพรงออกไปเหมือนเกสรดอกไม้ว่างว่าน พวกว่านบ้างพวกอะไรบ้างเนี่ยฮะ นี่ฮะ เห็นเนื้อขาวที่จะมีเอกลักษณ์อยู่อย่างเห็นไหมฮะ จะมีเส้น เป็นตารางตารางตารางเห็นไหมฮะ วันนี้เกิดจากการวางพระ ทาแลกเกอร์และทาวางบนตะแกรงนะฮะมันจะมีรอยตะแกรงเห็นไหมครับ ตรงนี้ผ้าผ่านการใช้มาบ้างเลยติดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เห็นไหมแต่ก็ยังมีให้เห็นเห็นไหมครับรอยตะแกรง รอยวางบนตะแกรงตากผ้านะครับ มวลสารดีมากนะครับเนื้อขาวเนี่ย เห็นไหมดูมวลสารชัดๆนะครับ เอกลักษณ์คือต้องมีโพรงครับ เหมือนฟองน้ำครับนึกง่ายๆเหมือนฟองน้ำครับพระหลวงพ่อเย็น เห็นมวลสารไหมครับ เดี๋ยวส่องให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะ มีเม็ดขาวเม็ดแดงโพรงอากาศอย่างที่ผมว่านะครับ เห็นมวลสารไหมครับ มวลสารสุดๆนะครับรุ่นนี้ พักกดพิมพ์กันเองที่วัดนะครับ ผงดีมวลสารดี หลวงพ่อสดวัดปากน้ำหลวงพ่อพรหมหลวงพ่อโตหลวงปู่ทิมนะครับ หลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันมาร่วมพิธีด้วยนะครับ เห็นไหมครับมวลสารเห็นไหมครับ เห็นไหมครับมวลสารเยอะมากครับรุ่นนี้ น่าใช้นะครับรุ่นนี้ ดูไม่ยากครับของเก๊พระถอดพิมพ์ครับ พระไม่สวยนะครับเก๊ส่วนมากจะเห็นที่เห็นจะมีแต่สีน้ำตาลนะครับ เห็นไหมฮะพระหลวงพ่อเย็น ที่ผมบอกเอกลักษณ์พระท่านเลยต้องมีนะทุกองค์นะครับเห็นไหมครับโพรง อากาศพวกนี้ฟองอากาศพวกนี้ เห็นไหมฮะเกิดฟองอากาศพวกนี้เป็นเอกลักษณ์ของเก๊ทำไม่ได้นะครับ ของเก๊ทำไม่ได้นะครับพวกนี้ เห็นไหมฮะโพรงพวกนี้ ยิ่งมวลสารไม่ต้องพูดถึงนะฮะจะเก๊คงทำไม่ได้นะครับเห็นไหมฮะธรรมชาติความเก่า ต้องแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมฮะพระเก่านะครับปี 2496นะครับ หลวงพ่อสด เป็นประธานปลุกเสกนะครับรุ่นนี้ หลวงพ่อทิมหลวงพ่อโตก็มานะครับ เห็นไหมฮะเนื้อหา ครับสุดยอดครับของรุ่นนี้ โอเคครับวันนี้แนะนำแค่นี้นะครับสวัสดีครับ